ย่อมทุลักทุเลมากดั่งคนบอดข้ามฟากฝั่งคลองหาวิธีไต่ไผ่ลำคลานคลำม,มากิริยาแสนทุลักทุเลแลถ้าไม่อยากให้ทุลักทุเลมากต้องข้ามฟากให้พ้นก่อนตนแก่ก่อนตามืดหูหนวก สะดวกแท้ตรองให้แน่แต่เนิ่นเน,นรีบเดินเอ่ยท่านพุทธทาสภิกขุบริโสติเนี่ยเราต้องทำอยู่เนืองเนื่องทำบ่อยๆทำเรื่อยๆแต่ไม่ต้องรีบเร่งนะไม่ต้องรีบทำแต่เราต้องทำเรื่อยๆ ทุกเวลาทุกวันถือว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นสาหรับชีวิตเป็นหน้าที่ของเราจะเรียกว่าเป็นอาหารใจก็ได้เพราะว่าทุกครั้งที่เรามีการเจริญสติเนี่ยเท่ากับเราได้สร้างที่พึ่งกับจิตใจของเราเป็นที่พึ่งที่ล,ลึกเป็นทรัพย์ภายในเป็นอริยทรัพย์ที่ไม่มีใครสามารถจะช,ช่วงริงไปได้ขอให้เรามีสติ คลองกายคลองใจรักษากายรักษาใจเอาไว้เราจะปลอดภัยปลอดภัยจากอะไรปลอดภัยจากความทุกขจากเหตุของความทุก์ก็คือเจ้ากิเลสนี่เองความโลภความโกรธความหลงเขาไม่ได้เกิดที่ไหนหรอกครับเขาเกิดขึ้นที่จิตใจของเราเพราะว่าเราไม่มียามไม่มี ผู้รักษาความปลอดภัยเอาไว้ดูแลใจของเราใจเราไม่มีเจ้าของจึงถูกกิเลสเนี่ยเปรบเสมือนสารพิษเขาครอบงำจิตใจเราสารพิษเมื่อเข้าสู่จิตใจเราแล้วเนี่ยใจเรามันก็เป็นทุกข์เหมือนร่างกายเราอะถ้าทานอาหารที่เป็นพิษเป็นภัยร่างกายเราก็จะมีปัญหามีโรคภัยเกิเจ็บสอดแทรกมากมาย มีความจะไว้ได้ป่วยเพราะว่าสารพิษที่เข้ามาทางอาหารหรือทางลมหายใจเป็นต้นจิตใจเราก็เหมือนกันถ้าเราขาดสติค่อยคุ้มครองดูแลแล้วกเนใจเราก็จะรับเอาสารพิษนั้นเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราเพราะฉะนั้นเราต้องจะรัสกสติอยู่เนืองเพื่อป้องกันสารพิษไม่ให้เข้าไาสู่จิตใจของเราสารพิษก็คือเรื่องของความอยากอยากได้ ต้องการสิ่งนู้นสิ่งนี้ที่มันผูกขึ้นในจิตในใจเราเนี่ยเราก็ยึดมั่นถือมั่นยึดติดในอารมณ์ความอยากเปื่อในสิ่งที่เราไม่อยากได้แต่มันจําเป็นต้องมีขึ้นในตัวเราเนี่ยอย่างเช่นโรคภยครัยไข้เจ็บเนี่ยไม่มีใครต้องการโรคภยครัยไข้เจ็บจะไม่มีใครต้องการเลยนะแต่บางทีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่ากายของเราเนี่ยย่อมมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเราไม่อยากได้ ความยากจนความลำบากความทุกข์เราไม่ต้องการแต่เราก็ไปยึดมั่นถือมั่นอยากจะขับไล่ไสายส่งใจเราเนี่ยถูกสารพิษก็ครอบงำแล้วลุบางทออาจจะเกิดความท้อแท้เศร้าหมองซึมเศร้าอันนี้ก็ถือเป็นสารพิษที่เข้าสู่จิตใจของเราลอบางทออาจจะวิตกกังวลในสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหรือในอนาคตกลัวจะเป็นอย่างนั้นกลัวจะเป็นอย่างนี้ ไม่มั่นใจตัวเองไม่มีความแน่ใจไม่มีความเชื่อมั่นในสิ่งต่างๆในเหตุการณ์ต่างๆกลัวร่วงหน้าอันนี้ก็คือสารพิษที่เกิดจากความคิดเข้ามาปรุงแต่งจิตปรุงแต่งใจของเราของสสารที่เกิดจากสารพิษก็มีมากมายยกสักข้อนึ่งก็คือความไม่ได้ตั้งใจความไม่ได้ตั้งใจเนี่ยนะโอ้อยากได้สิ่งนั้นไม่อยากได้สิ่งนี้อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้เนี่ไม่ตั้งใจเรา อันนี้เป็นของสแสลงเกิดขึ้นในจิตใจเราบ่อยอันที่จริงนี่มันก็คือสารคิดนั่นเองสารคิดเกิดจากความคิดทําให้จิตใจเราต้องเป็นทุกข์ทุกทางด้านร่างกายเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ที่เป็นปัญหามากก็เพราะทุกทางด้านจิตใจจิตใจเนี่นเกิดความยึดมั่นถือมั่นว่าความคิดนี่เป็นของเราความโลภความโกรธความหวงนี่เป็นของเรา ยึดติดยึดมันมาเป็นตัวเราของเราเนี่ยเพราะขาดสติขาดปัญญาใจจึงต้องเป็นทุกข์นี่แหละคือสารคิดที่จริงก็ดีเหมือนกันนะถ้าเราเจริญสติบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้ว่าอ๋อนี่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับกายกับใจเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เองทาให้เรารู้จักตัวเราเป็นการศึกษาชีวิตเลยนะอาการต่างๆที่เกิดขึ้นจากกายจากใจของเราเนี่ยเป็นตํารามาสอนให้เรารู้จักตัวเรา เราจะจักแก้ปัญหาตัวเราเข้าใจตัวเรามากยิ่งขึ้นว่ากิเลสข,ของเรานีมันมีมากน้อยแค่ไหนมีความยึดมั่นถือมั่นมีตัวตนมากน้อยแค่ไหนเรามีสติมากน้อยแค่ไหนหวั่นไหวไหมเวลามีอารมณ์มาก็ทบเป็นการสอบอารมณ์ตัวเราด้วยถึงตรานี้แหละเป็นประโยชน์ดีแล้วที่มันเกิดขึ้นจิตจะได้คายสารพิษออกมาคายออกมาทางนนจิตใจนะมันจะได้หมดจิตหมดใจ สติเนี่ยทําหน้าที่เปิดประตูจิตปล่อยให้อารมณ์มันออกมาทังจิตใจซะบ้างจิตจะได้ไม่เครียดไม่หงุดหงิดคือปล่อยมาทางใจนะอย่าให้ร่วงออกมาทางกายทางวาจาถ้าปล่อยสารพิษผ่านไปทางกายทางวาจาเลามันจะเดือดร้อนถ้าก็ว่าเราคายสารพิษกับคนรอบตัวเราอาจารยฟังเคยเดินนะเดินสารพิษจากคนข้างๆตัวเราหุดหงิตใจแ้วโกอไใจล้ว มีความทุกข์ความเครียดใส่เราโดยที่เราไม่รู้เรื่องด้วยแต่โดนสายพิษของเขาพ่นมนาใส่ตัวเราอาจมาจากคําพูดหรือการกระทําก็ได้นั่นเพราะเขาขาดสติเขาจึงคายสารพิษที่เกิดขึ้นจากจิตใจและล่วงออกมาทางกายทางวาจามากระทบกับเราเขา้าแต่ไม่เป็นไรโดนสารพิษเดือตกใจตั้งสติให้ได้สตินี่เราเป็นเครื่องป้องกันสารพิษ ที่เข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจสตินี่แหละเป็นโล่ป้องกันตั้งสติให้ได้รู้ให้ทันสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราบางทีเราอาจจะเกิดความหมุดหงิดไม่พอใจบ้างก็ไม่เป็นไรนะให้เรารู้ทันรู้ว่าเราเนี่ยไม่พอใจแล้วมุดหงิดแล้วแปว่าเรามีสติแล้วเรารู้ทันตัวเราแล้วรู้ทันจิตใจของเราบางท่านนี่เคยมาเล่าให้ฟังว่า เวลาไปไปฏิบัติธรรมเนี่ยสติไม่ค่อยเกิดแต่มันมีความคิดเนี่ยเกิดขึ้นมากอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งก็ถูกอยู่แต่บางคนมีแปลกกว่านั้นเวลาที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ค่อยคิดอะไรไม่ค่อยมีการปรุงแต่งไม่ค่อยมีความทุกข์อะไรมากมายแต่พอมาปฏิบัติธรรมเขาเนี่ยโอ้ทาไมความคิดมันรุนแรงความง่วงก็เยอะความขี้เกียจความท้อแท้ดูสติไม่ค่อยเกิดเลยสองอาการนี้กลับกัน อันที่จริงเนี่ยเวลาเราไม่ได้ไปปฏิบัติทําไม่ได้ไปเจริญสติเป็นคนที่ขาดสติอยู่ในชีวิตปะจําวันเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วนะมีความคิดความง่วงมีสารพัดแต่เราขาดสติเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างใช่ไหมเราจรึงคิดว่ามันไม่มีอะไรมันจะได้สบายแต่เวลาที่เราไปเจริญสติอาจจะไปเริมปฏิบัติที่ไหนก็ได้หรือเริมฝึกท,ที่บ้านก็ได้ในที่ต่างๆที่เราเคยไปฝึกที่ไม่ใช่ที่ปฏิบัติก็ได้ พอสติมันเกิดเนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้โหเนี่ชีวิตของเราเนี่ยมีหลายฉากมีหลายอย่างเดี๋ยวรักเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวเกลียดเดี๋ยวเบื่อโอสารพัดอย่างเนี่ยเราเริ่มรู้จักตัวเราแล้วเพราะเรามีสติเราจึงเห็นอาการเหล่านั้นเราอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยบางทีเราขาดสติเราไม่รู้แต่พอเราเริ่มมีสติเนี่ยเราเริ่มเข้าใจตัวเองไม่เป็นไรดีแล้วพราะว่าเรามีสติแล้วถ้าไม่มีสติเราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นอย่างไร เาเรามีสติมันจึงรู้ทันว่าอ๋อนี่เราหลงนะเราโกรธนะทําไมมันจึงได้วุ่นวายอย่างนี้เนียวถือว่าเป็นส่วนดีแล้วไม่เป็นไรให้แสดงตัวออกมาเราจะได้มีสติคอยรู้เอาไว้ในแต่ละวันเนี่ยว่าเราเป็นอย่างไรการปฏิบัติเนี่ยไม่ต้องไปห้ามอะไรให้รู้เฉยๆตั้งสติรู้เฉยๆรู้แบบปล่อยๆว่างๆแบบไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรแต่ว่าบางครั้งเนี่ย เมื่อปรากฏการเกิดขึ้นบางอย่างเราต้องรู้แล้วก็ต้องช่วยแก้ไขนะต้องเข้าไปทําหน้าที่อย่างเช่นความเจ็บไข้เด้ดป่วยที่เกิดขึ้นทางร่างกายเมื่อมันแสดงอาการออกมาเราต้องมีสติแล้วต้องช่วยเขาแก้ไขบ้างเขาเปรียบเสมือนคนป่วยคนไข้สติเปรียบเสมือนนางพยาบาลคอยดูแลเพราะที่เราจะทําได้บางอย่างต้องเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยสติโดยหน้าที่ เรามีหน้าที่พ่อหน้าที่แม่หน้าที่ลูกก็ต้องทําตามหน้าที่อย่าปล่อยประละเลยแต่ต้องทําหน้าที่ด้วยสติแต่บางอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความคิดเกิดจากสารพิษเกิดจากสารคิดที่มันสิงอยู่ในจิตใจเนี่ยอย่างเช่นความโกรธความไม่พอใจความเบื่ออื่นอัดขัดเคืองเนี่ยมันแสดงตัวออกมาแล้วเราต้องตั้งสติให้ได้รู้ให้ทันในอาการเหล่านั้นรู้เฉย ไม่ต้องไปทําอะไรรู้แบบปล่อยๆวางๆเดยวความคิดนั้นก็จะดับไปเองสำคัญที่ว่าเราต้องรู้แบบเป็นกลางๆนะอย่าไปบังคับอย่าไปขับไล่รู้แบบชำเมืองชำเลืองดูแอบบๆดูไอ้ความสุขของเราเนี่ยด้วยใจเป็นกลางๆเย็นๆระวังนะอย่าไปรับมุกกับอาการเหล่านั้นเวลามันเกิดความโลภเราก็ทําตามมันแสดงว่าเรารับมุกแนละ้วรับมุก อารมณ์รับมุกความคิดนะ่ะเวลามันเกิดความโกรธแล้วนีไปโกรธด,ด้วยเนี่ยเราไปรับมุกแนละ้วเขาแสดงตัวความโกรธไห้เราเห็นทนางนจิตใจเรารู้ว่าเฉยๆอย่าไปรับมุกแล้วก็มันต้องไปขับไล่สายส่งเขารู้เฉยๆแบบยิ้มยิ้มรู้แบบยิ้มยิมเนี่ยโอ้เนี่ย,ยมันโคโรขั่วเลยนะความโกรธไม่ยิ้มนะแต่ถ้ามีความรู้สึกตัวยิ้มใส่อารมณ์อารมณ์มันก็จะเก้อเขินเหมือนกันนะมันก็จะดับไป ให้เราสื่อซว่าการตกมือข้างเดียวเนี่ยมันไม่ดังเราปล่อยให้กิเลสเขาตกมือเขาข้างเดียวเราก็ดูแบบยิ้มๆเนี่ยนะมันไม่ดังนะแล้วอารมณ์ต่างๆกิเลสต่างๆก็จะเกิดเขินแล้วก็จะดับไปเองเนี่ยสําคัญมากเพื่อให้เราฝึกจิติสติบ,บ่อยๆในแต่ละวันทำเรื่อยๆนึกขึ้นได้ก็ทำถ้ามันเผลอมันลืมเรเาก็ปล่อยมันไป ดีแล้วที่มันเผยมันลืมมันจะได้แก้ปัญหาที่จะไม่หลงไม่ลืมทําบา่อยๆจนเคยชินเป็นอุปนิสัยเลยมันจะเกิดความเคยชินโดยอัตโนมัติสติจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติมันยากที่จะหลงลืมสติมันจะง่ายที่จะมีสติอยู่เนืองเนงเนืองเืองเนี่ยทาให้เป็นจริตนิสัยของเราเลยคือการฝึกสตินี่แหละจิตเมื่อโดนสติสอนบ่อยๆเนี่ยจิตมันก็จะเข็ดหลาบ มันจะจำสภาวะไว้ได้จำอาการการมีสติได้คือจำสติได้นั่นเองโอการมีสติเป็นอย่างนี้เองทุกครั้งที่มีสติเนี่ยจิตมันจะเบิกบานจิตมันจะสบายใช่ไหมจิตมันก็ชอบความสบายเหมือนกันนะจิตจะจำได้กับอาการเหล่านี้แต่ทุกครั้งที่จิตเราหลงลืมสติจิตมันจะหนักมันจะเป็นทุกข์มันจะเผลอคิดปรุงแต่งมากมายจิตมันก็ไม่ชอบแล้แต่มันออกไม่เป็น ออกจากอารมณ์ออกจากความคิดไม่เป็นแต่ถ้าเราฝึกสติอยู่เนืองเืองฝึกบ่อยๆเหมือนฝนท่งให้เป็นเข็มอย่างเงี้ยจิตมันจะจําได้จําสภาพของสติได้ก็จะมีสติบ่อยๆโดยอัตโนมัติอุปมาคล้ายๆกับว่าเราเดินเข้าบ้านเราเดินเข้าเดินออกบ่อยๆเชา้าเดินออกจากบ้านเย็นเดินเข้าบ้านเดินบ่อยๆแล้วก็จําบ้านเราได้หลับตาเดินก็ได้ เข้าบ้านโดยอั да ตโนมัติเลยเปิดประตูรั้วเข้ามาในบ้านแล้วเปิดประตูบ้านโดยอัตโนมัติเราจะไปที่ไหนลองทบทวนสิทุกครั้งทีท่เราเข้าบ้านเนี่ยเราจะไปที่ไหนโดยอัตโนมัต,ต,ต,ติพอเปิดประตูบ้านเข้ามาแล้วก็เดินดิ่งตรงไปที่ตู้เย็นเลยทําไมเราจะเป็นอย่างนั้นทาไมเราจึงต้องเดินดิ่งตรงไปที่ตู้เย็นแล้วก็เปิดตู้เย็นบางทีเปิดแล้วก็ปิดนะไม่มีอะไรนะแต่ขอให้เปิดสักหน่อยเถอะนะ อันนี้เพราะอะไรเพราะว่าความเป็นอัตโนมัติทําด้วยความเคยชินจึงต้องเดินเข้าบ้านแล้วต้องไปเปิดตู้เย็นทุกครั้งทุกคราการเจริญสติก็เหมือนกันถ้าเราทำบ่อยๆทงเนืองๆทาเป็นอุปนิสัยเนี่ยจิตมันก็จะมีสติเองโดยอัตโนมัติต่อไปเราก็ไม่ต้องสร้างอะไรมากแล้วเราสร้างเขาแล้วเขาทำหน้าที่ของ